สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้เป็นคลิป ชุดเลขดับแต้ม หรือว่าคู่ดับนะสอง สามตัวบน สองตัวบนและสองตัวล่าง ก็เอาไปลดต้นทุนกันมีหลายชุดอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะดับแต้มล่าง หรือว่าคู่ดับล่างงวดนี้มีเยอะหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่สูตรนะ นี่เป็นสูตรดับแต้ม แต่ว่ามันเป็นคู่ดับนั่นแหละ ดับแต้มก็เป็นคู่ดับ คู่ดับ เมื่อวาน ผมก็ได้มาฮานอยนะได้มาหน่อยหนึ่ง ก็ได้มาหกเข่ง เพราะทุนมันน้อย ทุนมีอยู่ ไม่ถึงสามร้อยไม่ถึงสามร้อยนะก็เลยได้หน่อยได้ออกกำลังกายมาร้อยสี่สิบก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็ลูดนะฮะลูดก็ห้าเข่งห้าเข่งทุนเข่งหนึ่งก็เหลือสี่เข่งรวมแล้วได้มาประมาณหกเข่งหกเข่งนะฮะได้หกเข่งก็เข่งละร้อยกินของแพงหน่อยกินปลาทูแพงหน่อยเข่งละร้อยตัวมันเริ่มเลยนะฮะถามว่าได้อะไรได้พิเศษฮะได้ได้แปดบนล่างมานะฮะได้แปดบนล่างก็แปดสามก็แปดเจ็ดแต่ว่าเราไม่ได้รูดบนเราวิ่งเอากลัวมันไปออกหลักร้อยรูดก็เราก็ตายเราวิ่งเอาดีกว่าได้น้อยแต่ได้ชัวร์ดีกว่าไปออกหลักร้อยแล้วมานั่งเสียใจนะฮะเมื่อวานส่วนตัวเดียวไม่มานะไม่มาพอไม่มาผมก็ไม่มีกาชาดไม่มีเฉพาะกิจก็เลยรู้แล้วไม่มาก็ต้องมาตัวอื่นผมก็เลยจัดแปดไปนะเพราะว่ามันมันตรงกับไอ้ดับพอดีแต่เราคิดว่ามันจะมาห้าเมื่อวานมันเป็นในตรงกับสูตรดับพอดีเหมือนกันแต่ดับชนเด่นแล้วเด่นไงถ้าเอาตัวอื่นก็สบายไปไอ้คนที่มีปฏิทินนะดูปฏิทินดูปฏิทินไว้ด้วยนะปฏิทินไอ้ปฏิทินของฮานอยอ่ะที่ให้ไปในกลุ่มนะเมื่อวานวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์ก็อะไรมาล่ะสองมาเป็นตัวแรกเลยแล้วก็กาชาดก็เก้ามานะกาชาดก็เก้ามาแล้วก็มาปกติก็เก้าเก้าเจ็ดอีกนะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ปกติมาทั้งเก้าทั้งนั่นเลยสองสองตัวเลยตัวนี้ วันนี้วันวันอังคารท่านก็ดูเอานะท่านก็ดูเอา ในปฏิทินน่ะ คือเราไม่ได้ให้ของกะโลกะโสไปนะให้ของดีไป ก็เอาของดีไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะฮะ เอาของดีไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะฮะ ดู ใครจะให้อะไรมาก็แล้วแต่ ถ้ามันชนกับปฏิทินของเรา เราจัดหนักได้ นะสมมุติว่าอาจารย์อื่นก็ให้มานะ F อะไรเขาเรียกอะไร บางคนก็ไม่ได้เรียกอาจารย์เขาเรียกเออ แอดมินแอดมินอื่นก็ให้มาเงี้ยมันตรงกับเราเอ้ยเราก็จัดหนักได้เลย นะทำไมไม่ตรงเราก็เบาๆไว้ก่อน <laughs> ทำไมตรงในเลขสามตัวที่อยู่ในปฏิทินเนี่ยเราก็เบาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นใครอยากจะเข้ากลุ่มเข้าอะไรก็เข้ามานะฮะ เข้ามาใน คิว อาร์ Code ของผมที่ส่งไป นะฮะวันนี้ก็ลงให้แล้ว นี่นะฮานอย แคปเอาไว้ดีไหม ท่านแคปเอาไว้ดีไหมฮะเพราะเดี๋ยวว่าเวลาจะ หมดหรือเปล่าทันหรือเปล่าเอาเอามาบอกให้ เด่นวิ่งรูดห้ากับหนึ่งก็มีห้าแปดห้าสี่ห้าเจ็ดห้าห้าศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งหกและห้าหนึ่ง นะฮะแล้วก็ปกติแล้ว วี ไอ พี เด่นวิ่งรูดแปดกับสามก็มีแปดหนึ่งแปดห้า แปดสองแปดสี่ สามแปดสามหกสามสี่และสามศูนย์นะฮะตัวเดียวสาม นะฮะตัวเดียววันนี้สาม โอเคนะโอเคนะ ส่วนในกลุ่มเดี๋ยวมีใครอยากจะได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำลังวันของของแต่ละวันที่ที่คิดได้นะก็ไลน์ไปขอก็แล้วกัน ทีนี้ก็มา เลขวิ่งลงให้พวกนี้นะรัฐบาล เลขวิ่งล่างวิ่งบนลงให้พวกนี้เอาแต้มดับ สองตัวล่างวงเล็บคู่ดับนะฮะคู่ดับก็มี แต้มแปดก็มีสี่สี่ศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหกหกสองห้าสามสามห้าแล้วก็เก้า เก้าเก้านะฮะเก้าเก้า แล้วก็ยังมีศูนย์เก้าเก้าศูนย์ หนึ่งแปดแปดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองสามหกหกสาม หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดหกข้างหลังนะเนี่ยหกหกเจ็ดแล้วมาเจ็ดหกแล้วก็ห้าสี่สี่ห้านี่คือแต้ม คือถ้ามันตรงกับเลขที่ท่านชอบท่านเอาน้อยๆหน่อยแต่อย่าไปเชื่อใจมากกับคู่ดับนะฮะแต่ว่าที่คัดมาให้คือ มันชนนะอย่างแต้มแปดแต้มเก้าเงี้ยมันชน ดับแต้มแปดแต้มเก้า นะฮะแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกนี่เสริมมานะเสริมมา คู่ดับ ล่างคราวที่แล้วดับอยู่นะฮะดับอยู่อีกสูตรนึงก็ดับอยู่แต่ผมไม่ได้ลงให้มั้ง ทีนี้มาก็ ดับแต้มบนมันเขียนแล้วมันเยอะนะฮะผมก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เขียนให้ก็ดับแต้มสามแต้มเจ็ดแต้มศูนย์แต้มสี่แล้วก็แต้มสามแต้มสามก็ชนนะฮะทีนี้ก็ค่อนข้างชัวร์เอาแต้มชนไปค่อนข้างชัวร์ แล้วก็คู่ดับ คู่ดับบนดับสองตัวนะฮะดับสองตัวบน ก็มีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ สองเก้าเก้าสอง สามแปดแปดสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ห้าหกหกห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดและเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะ มีด้วยกันกี่คู่ไม่รู้แต่ว่าเอาไปลดต้นทุนได้ เอาไปลดต้นทุนกัน ก็ อย่าลืมนะฮะ ถ้าถูกหวยเขาเรียกว่าสมัยโบราณเขาเรียกถูกหวยรวยโปโป เล่นกันยังไงผมไม่เคยไม่ทันเกิดไม่ทันนะโปร ถูกหวยรวยโปรแล้วก็อย่าลืมทำบุญนะฮะเพราะเงินนี้เงินที่ท่านถูกถูกหวยเนี่ย มันเป็นเงินเทา นะฮะ ได้มาแล้วมันก็ต้องออกมันจะออกทางไหนล่ะ มันมีอยู่ออกหลายอย่างนะ ถ้าออกไปทางบุญทางกุศลมันก็ได้กับตัวเรา แต่ถ้าออกไปทาง เอาไปซื้อรถให้ลูกแล้วลูกไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันก็ออกในทางที่ไม่ดีนี่ไม่ได้แช่งนะแต่ก็ให้ระวังไว้ นะฮะ ก็ หลวงปู่ที่อยู่วัดป่าแดนนาบุญท่านให้ไปถ่ายคลิป ตอนนี้ก็ หินอ่อนเข้า แล้วก็คือวัสดุก่อสร้างนะเข้าแล้ว ก็ให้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 ผมไปทำแต่ว่ามันไกล แต่คงจะไปวันเสาร์นี่แหละจะได้หรือเปล่าไม่รู้จะทันหรือเปล่าไม่รู้ ก็ท่านอยากจะให้ว่าอยากจะให้ไปถ่ายเพื่อ แสดงความบริสุทธิ์ใจของพวกเราที่ว่า ปัจจัยที่ท่านรับไปนั้นท่านสร้างจริง ท่านไม่ได้เอาไปเข้าพกเข้าห่อนะฮะ ท่านจะให้ไปทำเพื่อยืนยัน ผมก็กะว่าจะไปเหมือนกันแต่วันนี้ไปไม่ได้เพราะว่า จะต้องไปกดเงินสามร้อยให้กับลูกนะฮะ <laughs> ไปกดไปกดให้เขาก่อนอ่าไปกดเอาของมาใช้ ก็มาม่าปลากระป๋องนี่แหละ เอากดเอามาให้ไว้ตุนไว้ให้เขา ก็ อยากจะร่วมทำบุญนะก็ เมื่อกี้ก็เข้ามาห้าร้อยนะตรงอัดอัดคลิปนี่แหละแต่ว่าเป็นเงินบุญหรือเปล่าเราไม่รู้เดี๋ยวต้องดูเจตนาเขาก่อน ว่าเขาให้บูชาครูหรือว่า ให้ ปูกระเบื้อง นะฮะ บัญชีบุญก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สอง สอง ศูนย์ แปด สาม เก้า แปดนะศูนย์ แปด สาม เก้า แปดธนาคารออมสิน นะฮะท่านมีล้านก็ทำสักห้าแสนได้นะ ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปผมนะ่ะ บางท่านมีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้านก็มี ผมเชื่อนะ ส่วนจะสนับสนุนช่องช่วยค่าเน็ตผมก็บัญชี หก หก สี่ สาม แปด เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปดนะธนาคารกรุงไทย อันนี้สำหรับ ท่านที่มีจิตใจ นะ จิตใจที่ว่า สมนาคุณผมช่วยผมใน อะไรนะค่าเน็ตค่าเน็ตเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะฮะ งวดนี้จ่ายช้าหน่อยมาจ่ายเอาวันที่สองแล้วมั้งวันที่สองแล้ว วันที่สองหรือวันที่หนึ่งนี่แหละ ปกติแล้วจ่ายวันที่ยี่สิบสาม <laughs> แต่เน็ตนะเน็ตมันสะดุดสะดุดสะดุดก็ว่าจะเปลี่ยนโปรจากโปรเจ็ดร้อยกว่าเอาสักเหลือสักห้าร้อยเก้าสิบก็พอ ว่าเดี๋ยวจะไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนก็ตอนไปที่จะไปวันที่ยี่สิบสามนี่แหละจะเปลี่ยนโปรแล้วจะไปวันที่ยี่สิบสอง ก็อีกหลายวันเหมือนกันจะไปเปลี่ยนโปรเป็นห้าร้อยกว่าบาทเพื่อจะได้ประหยัด ลงมาสักสองร้อย เพราะมันหนักนะฮะหนักมากๆเลย <laughs> มันไม่ใช่ค่าเน็ตอย่างเดียว ค่าไฟเดือนนี้พอพัดลมมาใส่มามามาเปิดปั๊บ พัดลม ร้อยกว่าบาทค่าพัดลมตัวเดียว ร้อยกว่าบาทเพิ่มมาร้อยกว่าบาทจากห้าร้อย ห้าสิบเป็นหกร้อย ห้าสิบเจ็ดเพิ่มมาร้อยกว่าบาท ก็ว่าเดี๋ยวว่าจะจะไม่ใช้แล้วจะไปซื้อไอ้ไอ้ที่ว่ามันประหยัดประหยัดเบอร์ห้ามาใช้ แต่ก็ต้องทนนะต้องทนไปก่อนเพราะว่า ตอนนี้ก็ วัดป่า วัดวัดวัดเชิงหวายฮะ วัดป่าเชิงหวายก็สร้างสร้างห้องน้ำห้าห้องก็ท่านไลน์มา ไลน์มาบอกผมผมก็ยังไม่ได้ไปเลย เพราะว่า ปีนี้จะได้ไปทอดกฐินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ปีที่แล้วไปทอดมา วัดป่าวัด วัดเชิงหวายนี่ ผมไปเอาเอาอีซูซุนะฮะไปแวนไปถวายท่านไว้คันแรกเลยเป็นคันแรกเลย ก็ถวายที่นั่นแหละ ที่ขาวที่ขาวมุกนะท่านก็ยังใช้อยู่ นะฮะแล้วก็ไปทอดกฐินทุกปี ปีนี้ก็จะได้ไปหรือเปล่าไม่รู้เพราะรับปากหลวงปู่ที่วัดป่าแดนนาบุญไว้ ถึงไปก็เงินจะไม่เยอะฮะทักสามสี่พันก็ไปได้ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยไปทอดทีละสองสามหมื่น นะฮะ ไปทอดทีสองสามหมื่นปีที่แล้วรู้สึกว่าจะหมื่นเจ็ดหรือเจ็ดหรือเท่าไหร่นี่แหละหมื่นกว่าบาท ปีนี้ก็จะได้ไปหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าอยู่ที่สมาชิกด้วยฮะสมาชิกด้วย ว่าจะ ร่วมด้วยช่วยกัน มากน้อยขนาดไหนถ้ามากเราก็ไปได้ทำสักสามวัด แต่ถ้าน้อยเราก็ บางทีก็เหลือวัดเดียวเหมือนกันแต่จะพยายามให้ได้สามวัดก็มีวัดหนองขุ่น นะไม่ไม่เยอะเหมือนเก่าเลยวัดหนองขุ่นเพราะว่าปัจจัยเราได้น้อยเราก็ไปน้อย วัดป่าแดนนาบุญน่ะสร้างเจดีย์ก็ไปเยอะหน่อยเพราะว่าวัดหนองขุ่นก็โบสถ์ก็จะยกช่อฟ้าแล้ว นะฮะ ที่เราทอดกฐินไว้เนี่ยตอนนี้วัดโบสถ์จะทอดจะทอดจะจะยกช่อฟ้าแล้วนะตอนนี้กำลังทำอยู่ช่อฟ้าสแตนเลสเกือบล้านนะฮะเกือบล้าน เนี่ยภูมิใจความภูมิใจของพวกเรา นะฮะความภูมิใจของพวกเรา ที่ได้ร่วมกันสร้างผมมาอยู่มีแต่เสาฮะแต่ตอนนี้หลังคาเรียบร้อยติดช่อฟ้า ติดไอ้โครงช่อฟ้าใบลกาหางหงแล้วแล้วก็รอรองานบุญยกช่อฟ้านะฮะก็ขอให้ทุกคนทุกคนที่ร่วมบุญมากับผมนะช่วยอนุโมทได้ ร่วมกันอนุโมทนาบุญ สำหรับพวกเราด้วยนะฮะคลิปนี้ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพรุ่งนี้ เลขวิ่งนะฮะผมจะลงเลขวิ่งให้ ทั้งบนทั้งล่างนะฮะคลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับ